เลขที่เลขที่อะไรคะ สิบเก้านะ
หมู่สิบเก้า
เอาหมู่สิบเก้า
หมู่สิบแปด
ซอยสิบเก้า
เจริญพรเจริญพรโยม เจ้าภาพที่ถวายน้ำดื่มหนึ่งร้อยแพ็คโดยมีคุณ พรรัตน์ล้ำเลิศ ปันรัตน์เจ็ดสิบห้าแพ็คแล้วก็คณะสายบุญ SURINTV ยี่สิบห้าแพ็คก็ขอให้โยมที่ร่วมทำบุญมาจงมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข อายุมั่นขวัญยืนรุ่งเรืองร่ำรวยแล้วก็ได้มรรคผลนิพพานโยมเพื่อมีแต่ความสุขความเจริญครับ
สาธุค่ะ วัดป่าเขาโต๊ะ เลขที่เลขที่อะไรคะ สิบเก้านะ
หมู่สิบเก้า
เอาหมู่สิบเก้า
หมู่สิบแปด
ซอยสิบเก้า
สิบเก้า สิบแปด หมู่สิบเก้า ซอยสิบแปด
จานสวนทุเรียนเราไปเขามีทุเรียนไหม
ไปตรงอีกมีอยู่แต่เราจะเลี้ยวเขาโต๊ะอยู่นี่
อ๋อเราเลี้ยวเข้าวัดป่าเขาโต๊ะนะคะ
ยังเหลืองานใหญ่คือผูกพัทธสีมา
โอ้โบสถ์
แบบที่ขออนุญาตมาเที่ยว
สร้างโบสถ์
ที่โบสถ์
มีพระอินทร์ด้วยนะ
ร่มรื่นมาก พระเจ้าตากสินก็
อยู่ตรงนู้นเดี๋ยววันนี้เราไปเยี่ยมชม วันนี้เราไหนๆมาแล้วเดี๋ยวเรา ไปเดิน ชมต่างๆ ในวัดเขาโต๊ะกันนะฮะ
เนี่ยร่มรื่นมากเขาโต๊ะนี่
อุทยาน การศึกษา อนุโมทนาสาธุกับเจ้าภาพถวายน้ำดื่มนะคุณ พันรัตน์ล้ำเลิศปัญญรัตน์นะเนื่องในวันละไม้คล้ายวันเกิดในห้วงเดือนพฤษภาคมนี้เป็นเจ้าภาพในการถวายน้ำ วัดป่าเขาโต๊ะในครั้งนี้จำนวนเจ็ดสิบห้าแพ็คนะครับและคณะสายบุญ SURINTV ทุกท่านทุกคนนะทั้งในแล้วก็ต่างประเทศร่วมกันถวายเพิ่มมาอีกยี่สิบห้าแพ็ครวมทั้งหมดหนึ่งร้อยแพ็คครับอาจารย์ครับ ถวายเลยครับ
สาธุแล้วมารับนะสาธุ
ครับ มาทำบุญวันละไม้คล้ายวันเกิดให้กับคุณชนิดาธรรมดะนะ จากประเทศญี่ปุ่นนะ ท่านมีวันเกิดในวันที่สามสิบพฤษภาคมนี้อายุครบ หกสิบสามปีนะวันนี้เราก็นำในส่วนของสังฆทานนำในส่วนของน้ำดื่มแล้วก็ปัจจัยไทยธรรมมาถวายพระอาจารย์สันและมาถวายพระอาจารย์ทาเยครับ อาจารย์ครับ
สาธุ ขออำนวยเจริญพร คุณโยมชนิดาธรรมดะจากประเทศญี่ปุ่นที่ทำบุญคล้ายวันเกิดที่วัดเขาโต๊ะก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง อยู่เย็นเป็นสุขรุ่งเรืองร่ำรวยอายุมั่นขวัญยืนได้มรรคผลนิพพาน มีความสุขความเจริญนะครับ
สาธุสาธุค่ะ วันนี้จะนำน้ำดื่ม หนึ่งร้อย แพ็คนะคะ ไปถวายที่วัดป่าเขาโต๊ะ
เราล็อกออกเฉยๆมันเลย
นะคะเขาโต๊ะค่ะ
นี่ใส่ข้างหลังเห็นไหมข้างหลัง
อันนี้เราเลยไปแล้วนะ เรากลับรถมาเพราะอะไรคะ
เพราะลูกยางกับเห็ด
มีเห็ด ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะ
ที่ทำการผู้ใหญ่บ้านเลย นี่เลย เขาเรียกอะไรคะ
ลูกยาง
ตุ้มกุย
ครับ
อ๋อ
ครับลูกยาง
อันนี้เขาเรียก
ตุ้ม
ลูกยาง ตุ้มกุย
ผลไม้ตามฤดูตาม
ขับรถไปแล้วนะคะเนี่ย
น้องขนา
โมบิเขาโต๊ะโต
เห็ดยูคา
เห็ดยูคา อยู่ในป่ายูคาเหรอคะ
ครับ
อืม โอ้ ได้เยอะเลย ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย
ผมห้าสิบบาท
ถุงห้าสิบบาท นี่นะคะ เนี่ย เห็ดยูคา
นั่นเนาะ
เห็ดยูคา
กำลังสวย
ทำยังไงนะคะ
แล้วต้มจากสองน้ำสามน้ำ
ต้ม อ๋อ แค่นั้น
ครับ
มันจะขมหน่อยหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับไม่หน่อยเท่าไหร่หรอก
<laughs>